ครับสวัสดีครับมื้อนี้อากาศบ่ดีพี่น้อง บ่ได้ล่าปลาครับสิมาแกงปลาดุกใส่หน่อไม้เนาะหน่อไม้ผมก็ยังบ่ทันสับอยู่ ทางนี้ก็เป็นเคียงสไลด์ครับผมบ่สิมาสไลด์ชาบูมื้อแลง น้องสิออกมาเล่นน้ำครับเดี๋ยวสิมาสไลด์รอ เคียงก็สิมีนี่ครับพริกสดพริกแห้งครับผม นี่ แล้วก็เอครับ ขี้เหม็นเด้อพี่น้องให้มันเหลืองๆน้ำ น้ำต้มอยู่นี่ก็สิมีไอ้ตะไคร้ครับผมใบมะกรูดแล้วก็น้ำปลาร้าครับ เกลือนิดๆครับผม อันนี้ก็เป็นกำลังย่างปลาดุกครับผมย่างตัวหนึ่งครับผมแกงสองเนาะ อันนี้ นี่ครับ จะมาใส่หน่อไม้ก่อนพี่น้องสีสันเหลืองหุ้ยครับใส่ขี้เหม็นเข้าไป ต้มหน่อไม้ให้มันสุกก่อนครับ ตอนแรกคิดว่ามัน หน่อไม้ดองบ่แม่นครับ หน่อไม้สด มันบ่สมนะพี่น้อง ก็สิว่า ตอนแรกผมละย้านมันสมอยู่ มันบ่สมครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่ บักขามเปียกเพิ่มอีกจักหน่อยครับเพราะว่าใส่บักขามเปียกหน่อยเดียวนะย้านหน่อไม้มันสม นะครับได้เวลาใส่ปลาดุกเลยพี่น้อง หน่อไม้เราเป็นอันเรียบร้อยครับ น่าสิสุกแล้ว ว่าหันก็ใส่บักขามเปียกลงไปจักหน่อยครับผม เพราะว่า มันบ่สมแห้งครับระยานมันสมแห้งในหน่อไม้มันละบ่แม่น หน่อไม้บ่สมเท่าใด สีเหลืองนี่หุ้ยเลยพี่น้องสีน้ำครับ เป็นตาสดบ่ เดี๋ยวเก็บผักอีตูครับผม อีตูข้างตัวกระจกนี่แหละ นี่ครับอีตูสดๆจากต้นครับผม นี่ครับผม สีสันน่ากินบ่พี่น้อง ปรุงก็สิมีแต่ไอ้เกลือแล้วก็น้ำปลาร้าครับผม ผงนัวน้ำปลาซ้ำนั่นเด้อพี่น้องบ่ได้ปรุงหลายอย่างครับ หอมๆเลยแกงปลาดุกเรา รอแต่ผักอีตูใส่ลงไป นี่ครับผักอีตูต้นพริก <laughs> ข้างนอกก็หลายครับผม ผักบุ้ง เจตู่ป้านแตกครับ กระจกเอามาละยังบ่ทันได้มีเวลาเปลี่ยนอยู่ <laughs> ไปแต่ตกปลาครับมื้อนี้อากาศบ่ดีพี่น้อง นี่ครับข้างใน สูตรตกปลา <coughs> ตากไว้อยู่ครับ หลายคนก็ถามว่าแพงบ่ชุด พวกเบ็ดพวกหยังก็แพงครับ ตั้งแต่ชุดนี้ก็หลายหมื่นบาทแล้ว หลายหมื่นบาทไทยเด้อพี่น้องซื้ออยู่นี่สองแสนกว่าครับผม ตั้งแต่ชุดเด้อบ่รวมรองเท้ารองเท้าก็แปดหมื่นบาทครับ นี่รองเท้า ตัวนี้ก็แปดหมื่นบาทครับผมรองเท้าตัวนี้ ใส่รองเท้าธรรมดาบ่ได้พี่น้องเพราะว่าต้องใส่ตัวนี้ครับย่างในหินนะเพราะสันสี่หมื่นครับ เดี๋ยวล้มในน้ำพอแห้งนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง อีตูใส่เลยปึ๊บเอ้ยหลายๆหอมๆครับ ปิดเตาเรียบร้อยโอ้ปิดฝาไปเลยครับทางนี้ก็ย่างปลาดุกกับย่างเนื้อมาครับผมสองตอน ตัวนี้ก็เป็นตับไก่นี่ครับทางนี้ก็เป็นผักเพื่อนอีตูต้นพริกนี่ครับจิ้งหรีดกำลังเพาะครับผมนี่สดิ้งก็มีครับเนี่ยสดิ้งสดิ้งอยู่นี่ครับผมหลายแห้งลูกมันเต็มมาหยาเลยนี่กำลังแยกขึ้นว่าเพาะครับผมตัวเมียกล่องนี้ตัวเมียสิบกว่าโตครับแล้วก็ตัวเถิกสี่โตมีแต่แม่ไข่ครับผมเดี๋ยวสิขยายออกไปเรื่อยๆครับซื้อกล่องมาไว้อยู่นี่ครับทางก็เป็นคะน้าครับผมคะน้าเก็บข้างนอกครับแม่เราเก็บอยู่นี่ครับคะน้าไร้สารพี่น้องงามเอาผัดใส่หมูกรอบครับโอ้กรอบดีครับผม <laughs> จับซื่อๆก็หักโอ้กรอบดีพี่น้องคุณใหญ่ๆงามๆครับใส่หมูกรอบเนาะผัดใส่หมูจังซี่นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางแม่เราเก็บอืมบรรยากาศฝนลิ้นครับเก็บคะน้าต้นผักชีลาวกรอบจนหักบรรยากาศฝนลิ่นๆครับเก็บผักไปส่งลูกค้า นี่ครับโอ้สีสัน น้ำ เอาเป็นว่า ไอ้สิบ่ได้ถ่ายตอนกินเนาะพี่น้องมื้อนี้นี่ครับตอนปลาดุก เพราะว่าผมสิมาสไลด์เนื้ออีกครับผม สไลด์เนื้อไว้รอน้อง ออกมาเล่นน้ำครับพาลูกพาเมียออกมาเล่นน้ำมื้อนี้ อากาศบ่ดีก็เลยบ่ได้พากันไปตกปลาครับ เลยสิมาเฮ็ดกินกันดื่มกันร้องเพลงกันมื้อนี้เนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผมคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับค่อยมาคลิปกินชาบูกันแล้วกันเนาะ ตัวนี้เอาไว้ซ้ำครับผมแกงปลาดุกใส่หน่อไม้เหลืองๆหอมๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม